กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนาวันนี้วันอาทิตย์ที่ 23 ตุลาคม 2565 กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข้อมูลข่าวสารมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกัน 2 เรื่องนะครับแต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับเอาละครับมารับฟังข้อมูลข่าวสาร กันเลยนะครับเริ่มจากเรื่องแรกนะครับนายกสมาคมชาวนาร้องนายกให้สำนักงบทบทวนตามข้อเสนอของกรมการข้าว เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2565 นายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย และนายเดชานุตาลัย อุปนายกสมาคมได้ทำหนังสือร้องถึงนายกรัฐมนตรีและผู้อำนวยการสำนักงบประมาณเพื่อพิจารณาทบทวนการจัดสรรงบประมาณโครงการสนับสนุนลดต้นทุนการผลิตด้านการเกษตร สำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวให้แก่กรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยหนังสือระบุว่านะครับตามที่สำนักงบประมาณยืนยันการจัดสรรงบประมาณเพื่อเป็นเงินอุดหนุนค่าใช้จ่าย ตามโครงการสนับสนุนลดต้นทุนการผลิตด้านเกษตรกร สำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวให้กับกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นการจัดสรรให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรและให้ทำการโอนเข้าบัญชีเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรโดยตรง โดยไม่ผ่านศูนย์ข้าวชุมชนนั้นนะครับ ปัจจุบัน ชาวนาเกือบ50%ในภาคกลางส่วนใหญ่ ทำการเช่าพื้นที่ในการทำนา ข้อเท็จจริงพบว่าเงินส่วนต่างที่ภาครัฐจัดสรรลงไปเพื่อส่งเสริมช่วยเหลือนั้นเป็นการโอนตรงให้กับเกษตรกร ซึ่งหากเป็นการเช่าพื้นที่นาเงินต่างๆที่ภาครัฐส่งเสริมไปนั้นส่วนใหญ่จะไปตกอยู่ที่เจ้าของที่ดินหรือนายทุนมากกว่าช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาอย่างแท้จริง ตามที่มีเจตนารมณ์ตั้งไว้ ทางสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยจึงขอให้นายกรัฐมนตรีทราบว่าเกษตรกรส่วนใหญ่ ที่เป็นนักพัฒนานั้น ต้องการลุกขึ้นมาสู้และปฏิวัติการทำนาสู่ความยั่งยืน ตามแนวทางของนโยบายของนายกรัฐมนตรี ซึ่งไม่เห็นด้วยที่จัดสรรงบประมาณแล้วนำมาแจกให้แก่เกษตรกร ควรนำงบประมาณมาส่งเสริมพัฒนาจัดทำโครงการที่มีประสิทธิภาพประสิทธิผล ส่งผลให้เกษตรกรลดต้นทุนในการผลิตได้จริง สามารถเพิ่มรายได้ที่เพิ่มขึ้นเกิดการแบ่งปันในสังคมและการเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าและยั่งยืนเกิดประโยชน์โดยรวมต่อชาวนาและประเทศชาติ ดังนั้นสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยจึงขอความกรุณาจากนายกรัฐมนตรีให้สำนักงบประมาณพิจารณาทบทวนการจัดสรรงบประมาณเพื่อเป็นเงินอุดหนุนค่าใช้จ่ายตามโครงการสนับสนุนลดต้นทุนการผลิตด้านการเกษตรสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวให้แก่กรมการข้าวที่ไม่ใช่เป็นการโอนเข้าบัญชีเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรโดยตรง ครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับก็ฝากไปทาง สำนักงบประมาณและท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็ขอให้ข้อสรุปในเรื่องนี้นะครับว่าเงินงบประมาณ 1.5 หมื่นล้านบาทนี้นะครับ จะเป็นของกรมการข้าวหรือจะโอนตรงให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับ ก็อยากรับฟังข้อเท็จจริงและการยืนยันที่แน่นอนว่าจะ ได้ รับเงินในส่วนนี้หรือไม่นะครับ มาต่อกันเรื่องที่2กันเลยนะครับ นายอนุทินเสนอพักหนี้3ปี หยุดต้นทุนปลอดดอกเบี้ยช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัย เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2565 นะครับ นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเปิดเผยภายหลังการเดินทางไปสำรวจพื้นที่ประสบอุทกภัยจังหวัดอ่างทองและจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งถูกน้ำท่วมขังเกือบเต็มพื้นที่ทั้งพื้นที่เกษตรกรรม และพื้นที่ที่อยู่อาศัยบ้านเรือนของประชาชนว่าในฐานะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข จะรายงานให้นายกรัฐมนตรีทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้น ส่งผลกระทบให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างมากเพื่อเร่งหาแนวทางแก้ไข และช่วยเหลือประชาชนเร่งด่วน โดยเฉพาะปัญหาหนี้สินของประชาชนเกษตรกร ที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วม ผลผลิตทางด้านเกษตรกรรมโดยเฉพาะนาข้าวเสียหายเกือบ 100% ซึ่งจะเป็นการซ้ำเติมปัญหาหนี้สินให้แก่เกษตรกร และผู้ประกอบการธุรกิจทั่วไปในจังหวัดที่ประสบอุทกภัย ให้มากขึ้นไปอีกจากที่มีปัญหาหนี้สินจากผลกระทบของโควิดในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา หนี้สินที่เกิดจากโควิดยังไม่ทันได้ฟื้นตัวก็ต้องมาเจอ กระทบของน้ำท่วมอีกซึ่งผมได้พูดคุยกับพี่น้องประชาชนทราบว่านอกจากเหตุจากอุทกภัยธรรมชาติฝนตกหนักต่อเนื่องปริมาณน้ำฝนมีมากกว่าทุกปีแล้วยังมีเหตุมาจากการบริหารจัดการน้ำผิดพลาดบางพื้นที่มีปัญหาคันน้ำแตกเจ้าหน้าที่แก้ไขไม่ทันสถานการณ์ บางพื้นที่ถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่รับน้ำ มีหลายเหตุประกอบกันทำให้พื้นที่เพาะปลูกของเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเสียหายโดยไม่ได้รับการเยียวยาชดเชย รัฐบาลต้องเร่งช่วยเหลือประชาชนโดยเร็วและประกาศให้ประชาชนทราบ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ประชาชนด้วยว่ารัฐบาลไม่ได้ทอดทิ้งให้เขาแก้ปัญหากันเอง หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกล่าวว่าจะเสนอนายกรัฐมนตรีพิจารณาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและเกษตรกรที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วม ซึ่งมีหลายจังหวัดทั่วทุกภาคของประเทศโดยการพักหนี้3 ปี และต้องเป็นการพักหนี้แบบอยู่ต้นปลอดดอกเบี้ยคนละไม่เกิน1 ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยด่วน รัฐบาลต้องเยียวยาฟื้นฟูเป็นความเป็นอยู่ของประชาชนโดยเร็วสิ่งแรกที่ต้องทำคือหยุดหนี้สินของประชาชนไว้ก่อนเพื่อช่วยลดภาระ รายจ่ายของประชาชนก่อนหน้านี้ประชาชนต้องประสบปัญหาโควิดมา3 ปีพอจะดีขึ้นก็มาเจอปัญหาอุทกภัย จึงควรให้ประชาชนได้มีโอกาสหายใจบ้างก่อนที่จะจมไปกับน้ำหลังจากน้ำลดลงเงินทุกบาทของประชาชนควรจะนำไปใช้ในการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยหรือประกอบอาชีพเพื่อหารายได้เลี้ยงดูครอบครัวส่วนภาระหนี้สินควรจะต้องหยุดไว้ก่อน ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารข่าวเด่นประเด็นสำคัญ ที่กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกัน และถ้าหากกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจเสมอมาสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ